ด้วยชน้หลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบกรมันดาท่านพุทธบริษัทขึ้นมารมีที่สี่ความจริงเรื่องมารมีนี้อาตมาจะไม่พูดเป็นตอนทังสิบตอนเพราะเสียเวลาเปล่าเพราะอะไรก็เพราะว่ามาร,รมีแต่ละบาร,รมีเพอปฏิบัติแล้วก็ควบไปอยู่เสมอไป ก็สร้างความเข้าใจให้เกิดแก่รรดาท่านพุทตบริษัทอยู่แล้วยามนี้เป็นยามเช้ามืดอย่าลืมว่าพระโยคาวาจรท่านหลายจงอย่าทําตนเป็นคนนอนตื่นสายเช้ามืดไม่ตื่นทั้งว่าท่านไม่ตื่นเช้ามืดโดยเช้า,ชามืดก็ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ทํากิจสุขคนกับสมณะวิสัย ก็อย่าตอบแกท่านได้ว่าท่านไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาแล้วก็อย่าเป็นสาวกของใครก็เป็นเรื่องของท่านนี่ใต้คิดว่าท่านเป็นบัณนาบันไม่ได้ผู้เรื่องบัณนาบันมาแล้วก็รู้สึกว่ายากเกินไปสําหรับบางท่านแต่หากว่าท่านมีบาร,รมีทั้งสิบระการครบถ้วนเต็มบริบูรณ์ถึงปรมัตตบาร,รมี เรื่องเบสโสดาบันท่านก็จะเห็นว่าเล็กเกินไปไม่ใช่วิสยัยของมันดาท่านหลายคิดคิดจะคิดว่ายากวันนี้เรามาพูดกันถึงปัญญาบาร,รมีคือบาร,รมีที่สี่ดีไม่ดีก็อาจจะยกเลิกกันไบื้องเลยด้วยบาร,รมีทั้งนี้เพราอ,อะไรก็เพราะว่าถ้าถึงปัญญาบาร,รมีแล้วก็ควรจะจบกันได้ พราะปัญญาบารมีนี่เป็นปัญญาครอบจักรวาลถ้าเรามีปัญญาเสีอันเดียวบรรดาท่านพระตบริษัทอย่างอื่นใดทั้งหมดไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าปัญญานี่เหมือนกับรอยเท้าช้างรอยเท้าสัตว์ท่างหลายที่ในป่าจะเหยียบลงไปก็เล็กกว่ารอยเท้าช้างทั้งหมดเจนั้นในมรดองสมเด็จพระบรมสุกพจึงเอา สมมาธิคือตัวปัญญาเป็นที่ตั้งอยู่ต <c oughs> ัวหน้าการที่เราจะรักษาศีลได้จะมีสมาธิได้จะให้ทานได้จะทรงเนคขธรมบารมีวิทยาบารมีขันติบารมีสัจจาบารมีอนิฐานบารมีเมตารุเบคาบารมีทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวปัญญาตัวเดียว กพราศสยที่เรามีปัญญาเท่านั้นเราจรึงทรงได้ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ทรงไม่ได้ฉะนั้นเรื่องบารมีเราจบกันตรงนี้ดีไหมจะได้ไม่ยืดยาเเกินไปจบหรือไม่จบโดยลายกนบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ปัญญาตัวนี้ก็จึงจัดว่าเป็นปัญญาตัวสําคัญ แยกไว้เป็นสองปัญญาได้วกันคือปัญญาที่เป็นโลก,กีกับปัญญาที่เป็นโลกุตระปัญญาที่เป็นโลก,กีก็รู้เรียกว่ารู้จักตัวรอดเป็นยอดลีในเรื่องการธรมาหากินอาตมาจะไม่พูดจะพูดแต่เฉพาะปฏิบัติเพื่อตัวรอดจากอวัยภูมิก่อน <c oughs> นี่คนทีเขามีปัญญาจริงๆ เขาเจ้ก็จะมองเห็นว่าการให้ทานเป็นของดีและการให้ทานนี่เป็นการปลูกมิตรดึงกําลังจิตของคนให้เข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันดีกว่าการทําลายคนที่ให้ทานไว้เสมอนิบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไปที่ไหนย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ให้ทาน มันไม่แต่คนที่มีสันดานเยี่ยงเทวทัศเท่านั้นก็มีอยู่ในโลกนี้ไม่น้อยเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นคนประเภทนี้มีแต่ความอากาตันญยูไม่รู้คุณคนเราก็ต้องใช้ปัญญาหลีกเลี่ยงเสียถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเราจะยกยอขกันมาว่านี่เป็นกฎของกรรมเพราะเรางโง่เกิดมาในโลก เธอคำว่าโลกแปลว,ว่ามีอันที่จะต้องชิบหายไปไม่มีอะไรเป็นการทรงตัวเอาแน่นนอนกันไม่ได้จะนี้คนที่มีปัญญาจริงๆจะได้คิดว่าการให้ทานเป็นการสรงเราเขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณก็ช่างเรามีความสมบายใจเพื่อการให้ทานก็แล้วกันอย่างนี้เรียกว่าปัญญาเอาตัวรอด ได้ว่ารู้ตัวรอดเป็นยอดดีนี่คนที่มีปัญญยายก็ทราบด้วยว่าศีลเป็นของดีเพราะปกติเรามีความต้องการความสุขในด้านไหนออก็ด้านที่เรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทําร้ายเรามันลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเรามายื้อแย่งความรักเราเมื่อกหกมดเทจเราแล้เราไม่ต้องการความเป็นบ้า ถ้าเราทรงศินไว้เราก็จะพ้นจากเหตุทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้และคนทั้งหมดรักษาได้ทุกคนก็จะมีความสุขยิ่งไปกว่านั้นตัวปัญญาก็มองเห็นว่าถ้าเราทรงศินบริสุทธิ์แล้วอบายภูมิเราไม่ไปตายเรามีความสุขนี่เรียกว่าปัญญาขั้นรักษาตัวรอดเป็นยอดดีมาในในีน่ธรรมบารมีคือการระงับนิวรธายังไม่ตัด ั้นนี้ก็เพราะว่าเพื่อทําจิตใจของเราให้มีความสุขทำอารมณ์จิตให้เยือกเย็น่อจิตมีความสุขจิตมีเยือกเย็นก็เป็นที่พอใจของเราคนมีปัญญาจึงจะทรงในธธรรมบารมีได้เห็นว่าเนธธรรมบารมีเป็นของดีส่วนวิริยะบารมีปัญญาก็มองเห็น ว่าจิตใจของเรามันซามอยู่เป็นปกติเราก็ต้องฝืนอารมณ์ข่มจิตใช้ความภาคเพียรที่จิตมันจะไหลลงต่ำแล้วก็ดันขึ้นมาสูงจิตจะลงไปหาความชั่วแล้วก็พยายามดันจะหาความดีต้องมีความเพียรนม่มีปัญญาถ้าตัวเดียวปัญญาเห็นว่าความเพียรในการที่กั้นจิตไม่ไปสู่ความชั่วให้ทรงตัวไว้ในความดีเป็นของดี จิงทรงวิทยาบระบรารมีไว้เป็นปกติใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณากรรมที่เราทำทำในกายกรรมวบจีกรรมมโนกรรมมันก็เหมือนกัน,กนใช้ปัญญาพิจารณาก่อนแล้วจึงําว่ามันดีหรือมันชั่วนี่มีปัญญาตัวเดียวมันก็พอแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาเรียกว่าบรารมีครอบจักรวาล สำหรับด้านคันติความอดทนต่ออารมณ์ที่เราไม่พอใจจะเป็นความทุกข์ความกระทบก,กระเทือนเกิดทางกายและทางใจเขาช่างเราทรงคันติความอดทนไว้เพราะเราเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าถ้าเราอดทนเขาไว้ไม่ปล่อยให้จิตใจมันไหลไปสู่วความชั่ว ไม่มัวเมาในขันห้ามมากเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าท่านผู้นั้นมีสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมภายะพบปัญญาก็จะมองเห็นในชัดถ้าคนด่าเรามาเราก็ด่าเข้าไปเรื่องการด่ามันก็ไม่จบถ้าเขาด่าเรามาเรานิ่งเสียการด่ามันก็จบเพ้าคนด่ามันเหนื่อยไปเองนี่ยกตัวอย่างให้เห็นง่าย ไม่มีปัญญาแล้วดันสัจบรรมีก็คบทนเต็มกําลังใจเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฉนลาดใช้ปัญญาพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งใดมันดีสิ่งใดมันชั่วอะไรก็ตามเป็นเหตุของความชั่วเราตั้งใจไว้แล้วมีสัจจะเราจะทรงความจริงไม่ว่าความชั่วเราจะไม่ทำให้มายุ่งกับใจของเรา นี่คนปัญญาก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอะไรมันเป็นจุดหมายของความชั่วหรือความดีไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นของดีแน่แล้วก็ตั้งใจตั้งสัจจะไว้ว่าเราจะไม่ยอมละความดีตัวนี้เป็นสัจธรรมอย่ทรงทานทรงฉินทรงในธรรมะถวายมันเป็นผลของความสุขแล้วก็มีความจริงไว้เฉพาะเท่านี้เท่านั้น เนี่ยสายปัญญาเท่านั้นเป็นตัวเป็นตัวควบคุมแล้วมาดิฐานมาลมีเราตั้งใจเข้าไปแล้วนี้ว่าเราจะไม่ยอมทําจิตใจของเราให้ไปโศยสู่ความชั่วเราจะไม่ยอมให้จิตของเราเคลื่อนคลา่เคลื่อนไปจากจากหลักเขาจิตที่เราปักเขาไว้แล้วปักไว้ตรงไหนแล้วปักไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เราใจทานเป็นปกติเราจะมีเมตตาอยู่เสมอเราจะไม่มัวเมาหรือไม่ยอมเป็นท่ายของนิวรณทั้งห้ารายการในด้านในครรมบารมีอารมณ์ตัวนี้ปักไว้ตรงไม่ยอมขยับขยเยิยนเหมือนก็หลักที่ปักแน่นแล้วอย่างนี้ก็จีว่าเราเป็นสาวกขงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแต่ต้องอาศัยปัญญาเข้าควบคุม นี่เสียงเรื่องหลายเหล่านี้จะมีได้ก็เพราะสายปัญญาเขา้าคุ่มาตัวเมตตาบรรดาท่านพุทธบริษัทถามว่าเราขาดปัญญาที่ตัวเดียวเมตตาก็ทรงอยู่ไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเมตตาในเขาแต่บางทีเมื่อหลายหลายเท่าอาจจะมีเป็นจำนวนมากที่เรากลายไปพบกับคนอากตัญยูที่ไม่รู้คนคน ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นปัจจัยของความดีหรือความชั่วเมื่อตายเขาแล้วเขากลับอกตัญอยู่สน้องตอบด้วยความโหดร้ายแต่ถ้าว่าอาศัยคนที่มีปัญญาเท่านั้นบรรดาท่านพระตบริษัตวทั้งหลายจะถือว่านี่มันเป็นโลก,กธรรมดา <c oughs> นินทาแบบสังสาความสุขความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก ที่เราต้องมาเกิดมก่กระทบกระตั้งเพราะกับคนที่หาความดีไม่ได้ไม่รู้จักคุณคนทำความดีมองไม่เห็นความดีเพราเพราะอาศัยเราโง่คนที่มีปัญญาเขาไม่โทษคนอื่นเขาโทษตัวเองเพราะเพราะอาศัยเราโง่มาในชาติก่อนในกลาลก่อนเราไม่ส่งความดีเข้าไว้เราไม่แสวงหาความเจริญลาด เราจรึงได้ตกมาเป็นธาตของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมต้องกลับมาเกิดใหม่นี่คนที่มีปัญญาเขาคิดอย่างนี้แทนที่จะไปเจ็บใจคนที่สร้างความไม่ดีเป็นอกตัญญูไม่รู้คนๆ <c oughs> มีจิตประกอบไปด้วยอกุศลแทนที่เขาจะคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาไม่คิดคนที่มีปัญญานนะี่ยไม่คิดอย่างนั้นมาโทษตัวเองว่าเราไปโง่เกินไป ถ้าเราะลาดเที่ยคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราไปนิพพานเสร็จแล้วมันจะมีอะไรละบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ไม่มีอะไรอีกสําหรับด้านอุบเบกขาบรมีนี่ใช้ปัญญาเข้าควบคุมคุมจิตใจเขอาเหล่านี้เฉยเข้าไว้อะไรที่มันเกิดขึ้นผิดธรรมผิดวินัยและเป็นไปเพื่อความทุกข์จิตใจจะหาความสุขไม่ได้ถ้าเราไปกาะ เราก็ใช้ปัญญามาเป็นเครื่องพิจารณาว่าเรานี่ว่าเราอยู่ในโลกถ้าเราหมุนไปตามนั้นเราไม่วางเฉยเสียไม่ทรงตัวเฉยเข้าไว้จิตใจก็จะป,ประกอบไปด้วยอกุศลการที่เราต้องการปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลต้องการเป็นบโสนดาสีทาคานาคารหันมันจะเป็นได้ยังไง และเมื่อมีอะไรที่ไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็ถือว่าช่างเถอะตามเดิมวางเฉยเข้าไว้นี่ปัญญาที่ฉันใช้แบบนี้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ไหนเป็นปัญญาที่เด็ดรู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดีเท่านั้น <c oughs> ยังไม่พ้นอำนาจกิเลสตัณหาอุป,ปา,ทาแทนและกุศลนะรม ตอนนี้เราไม่ใช้ปัญญาเบื้องสูงกันเอาเป็นตัวจบพูดกันง่ายๆนี่จบบารมีกันเส้นเลยคนดีจะได้ไม่พูดกันเลอะเทอะไปไม่จบบารมีกันเส้นเลยปัญญาใช้ทานและบารมีเราใช้ในด้านไหน <c oughs> การที่เราจะให้ทานบรรดาท่านพุทธบริสัทธนหลายเท่าเรามีปัญญาปัญญาของเราเต็ม แล้วก็คิดอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเราจะสงเคราะห์คนอื่นการให้ทานเราสงเคราะห์ตัวเราเองสงเคราะห์ตรงไหนและบรรดาท่านพระธรรมษัตสงเคราะห์ตรงที่เราให้ทานเราตัดโลภความโลภเพราะความโลภมันเป็นรากเหง้าของกิเลสถ้าเราเป็นท่ายของความโลภเราก็ต้องเกิดมามีความทุกข์นี่ให้ไปแล้วคนเขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณช่างเขา เาจะเห็นว่าเราดีแล้วเราชั่วไม่สำคัญเราให้เพื่อทำลายความชั่วที่มันจมอยู่ในสันดใดของเราให้มันหมดไปคือความโลภหรือว่ามัจฉริยะความดันหนีแน่นเหนียว <c oughs> เพื่อความโลภไม่มีสตัวเดียวความเบาใจมันก็เกิดลอยตัวได้แลนนแว้วบรรดาท่านพุทธบริษัทเราเป็นคนใกล้พระนิพพานเต็มที นี่บัญญาเขาใช้กันอย่างนี้ที่ตอนที่เรามารักษาศีลรักษาเพื่ออะไรกันการรักษาศีลนั้นมันเป็นพื้นฐานที่เราจะให้ต่เราก็เข้าถึงสิ่งพนิาพานเพราะเป็นบรไดขั้นที่สองที่เรานํามาเป็นการระงับใน,นโทสะกับอะไรพยาบาทนี่ทำลายอารมณ์ชั่วความบุ่นยหวคนใจความเล่าร้อยคนใจความโหดร้ายคนใจ นี่การรักษาศีลนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายเราไม่รักษาเพื่อความโลภเพื่อให้ใครเข้ามาบูชาไม่ต้องการในคนเข้ามาบูชาไม่ต้องการให้งของเข้ามาสรรเสริญใครเขาจะบูชาใครจะสรรเสริญเราหรือไม่ไม่สําคัญเรารักษาศีลนี้นั้นเราต้องการอย่างเดียวคือแงะรายฐานเขอโลภให้พิ่นาฏไป เรายังขุดรากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัดต้นโค้นต้นลงมาเช้่ได้มันเหลือได้ต่อต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณระขันห้าเส้ห่หมดเป็นอันไวตัวแห่งความโลภความโกรธมันก็ยะสิ้นรากสิ่นเงาสิ่งโคนมันไป นี่ใช้บัญญาตัวนี้เข้ามาพิจารณาเรื่องการรักษาศีลต้องคุมศีลให้บริสุทธิ์เพื่อไม่ทําเองไม่ให้คนอื่นเขาทาลายไม่ยินดีเมื่อทาลายแล้วเมื่อคนอื่นเขาทาลายแล้วนี่ใช้บัญญาพิจารณาตัวเดียวมาตอนเนกขรรมะบารมีตอนเทวบ,บทเป็นตัวตัดฉากต,ตัวนี้มีอะไราการมาฉันทะเราระง,งับไปได้อนาอสุป,ปรกรรมฐานกับกายกตานุสติ กดขอ้อแมงกอไว้แล้วก็ห้ามหันมันด้วยอำนาจของปัญญาพิจารณาว่าการมาคุณห้ามีกายเป็นตัวนำแล้วพ่อใจในกายแล้วพิจารณาดูในกายว่ามันสกปรกแล้วเอามันไว้ทําไมนอกจากจะสกปรกแล้วมันยังทําลายจิตใจของเราด้วยแล้วมันก็ไม่ช่วยให้เรามีความสุขเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์โยนทิ้งมันไปเส้นเลย ขึ้นคินว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยขันทาแบบนี้จะไม่มีสําหรับเราต่อไปเลิกคบกันไปเลิกติดใจในายไม่ว่ากายของใครทั้งหมดนี่ในคำว่าบรมีที่เขาใช้กันด้วยอำนาจของปัญญาเขาใช้ตัวนี้นี่มันเป็นของไม่อยากทําใจให้มันเต็มคำว่าเต็มระยะมันบกพร่องย้ายจิตอ,าาอ,อ,อื่นมันเข้ามายุ่งอารมณ์อื่นไม่เข้ามายุ่ง ทำอารมณให้มันเต็มให้มันเป็นปกติคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาการเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยาก <c oughs> ตอนนี้ตัวมัญญาไม่ต้องมาพูดกันมันไล่เบี้ยอย่างอื่ต่อไปเอาปัญญาเข้าไปใช้ในวิิยาความเพียรอีกตอนนี้เพียรตอนไหนเพียนตัดชังโยกสิบระการให้พิ่นาศไปใช้สก,กายะทิตตัวเดียวเขาประหัตประหาร พิจรารณาว่าทาภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่จึงของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราในเมื่อมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราที่อย่างเดียวแล้วสิ่งอืน่นทั้งหลายในโลกมีอะไรเป็นของเราอีกนี่ต้องใช้ความเพียรวิริยะเอาปัญญาเข้ามาจับใช้ความเพียรให้มีประโยชน์ย่าวความเพียรไปประกอบสิ่งที่เป็นโทษเข้ามาโยกไม่เอา นี่ปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่เป็นปรมัตธรรมรมีจับความเพลี่ยนตรงนี้เขามายึดสังโยกเป็นสําคัญทำลายให้พินาศไปโยนร่างกายคือขันห้าทิ้งเส้นได้แล้วอยางอื่นไม่เหลือบรรดาท่านพุทธบริษัทหาความเหลือไม่ได้ความเป็นรหั์ปรากกันตอนนี้อย่าไปคุยกันทาไมเรื่องพระโสดามันมันเป็นของง่ายๆของเล็กๆของเด็กๆนี่ ง่ายเกินไปนี่ถ้าเราใช้ปัญญาในด้านคันติบารมีความอดทนอดใจเขาก็อดทนก็ไว้ว่าอารมณ์อันใดที่มันเป็นอุปกิเลสจิเลตเล็กก็ดีกิเลสใหญ่ก็ดีเรื่องความไม่มีที่มันจะเข้ามายับยั้งมันเริ่มไน้คันติบารมีมิยะบารมีหาทางวิ่งหนีแต่บังเอิญมันจะกรดทันยั้งมันเข้าไวไม่ยอมให้มันเข้ามายุ่งในใจ อดทนอดกลั้นไม่ยอมหวั่นไหวไปตามเรืาอำหน่อยอนายของกิเลสมีความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นยันมันเ้วยอำหน่ายคติมันจะเข้าประตูเฉยถ้าไม่เปิดยอมรับมันนล้อเมื่อเราไม่เปิดประตูยอมรับมันมันจะมาได้ยังไงจะเข้าได้เลยเมื่อเดินวนมาวนไปวนไปวนมาเข้าไม่ได้มันก็กลับไปเองมีปรรัญญาต้องใช้ความเฉียบขาด เนื่อง่าาเราทรงความอดทนไม่ได้เราตายสิดีกว่านี่ปัญญาเป็นปัญญาตัวสุดท้ายบารมียกยอดมันแค่นี้ให้มาด้านสัจจะบารมีความจริงใจใช้ปัญญาควบคุมความจริงเข้าไว้แล้วเลือกไว้แล้วในสิ่งนี้มันเป็นของดีของเลวเลือกเอาความของดีเข้าไว้ทรงแต่ความจริงว่าเราจะเพิ่งคว้าหาแต่ความดีเท่านั้น ทำลายสกายาติคือร่างกายให้พินาศปตัดเมื่อร่างกายไม่เป็นที่ไม่พอใจของเราความโลภมันก็ไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีความหลงมันก็ไม่มีไอตัวที่หลงใหญ่ก็คือหลงกายว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่แหละมันก็เลยหลงตัวอื่นต่อไปที่เราทรงสัจจะไว้ล้ว่าเราจะจริงคือการทำลายกิเลสทั้งสามประการให้บินาไป้วยเดิมจของอริยสัจ อนนี้มาดิฐานบารามีเราตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราต้องการพริตภพณา์อย่างอื่นไม่ไปใครจะไม่ยกยอบอกว่ายัางไงเราไม่เอาเพราะว่าเราเป็นสาวกของค์สมเด็จพระจอมไตรพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าท่านดีกว่าเราเป็นกษัตริย์แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมีความมีปัญญาทุกอย่างทุกอื่นสมบูรณ์บริบูรณ์ พระองค์ยังไม่หลงตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็ไปจริงๆในเมื่อเราเป็นมัน,เป,นเป็นพุทธบริษัทชายหญิงของพระพุทธเจ้านี่ในเมื่อพระองค์ทิ้งอย่างอื่นได้แล้วก็ทิ้งเราจะเก็บเป็นไว้ทำไม <c oughs> แล้วก็ตั้งใจตรงเฉพาะพระนิพพานใครจะชวนไปทางไหนฉันไม่อยอมไปไปที่เดียวคือพระนิพพานเท่านั้นตั้งใจไว้โดยเฉพาะ ทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเราทำเพื่อผลิตภัณฑ์มีคนที่มีปัญญาเขาใช้อย่างนี้ปัญญาเป็นบารมีครอบจักรวาลนี่บอกแล้วพระอสมเด็จพระบาทฑแกบอกว่าจงมีเมตตาเป็นปกติเมตตานี่เป็นตัวยืนสำคัญบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเลี้ยงทั้งทานเลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งวิปัสนาญาณเพราะเมตตาเป็นอาการที่สร้างอารมใจให้เยือกเย็น ไม่มีกังวลในอย่างอื่นมีจิตคิดอย่างเดียวคือเวทสงเคราะห์รักคนอื่นสงสารคนอื่นเกรลว่าเขาจะมีทุกข์ <c oughs> เราไม่ต้องการยัดเยียดความทุกข์ให้แก่บุคคลอื่นต้องการอย่างเดียวยัดเยียดความสุขให้แก่เขาเรื่ํานาจของเมตตาแล้วก็ใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณา่าการที่เมตตานี่เราไม่ได้ติดให้เขาเราสงเคราะห์ให้เขาข้ามปาคือพ้นจากบ่วงทุกข์ไปได้ชั่วกันน่ะ หรือจะเป็นลอกยก็ตามใจนี่มันเป็นเรื่องของเขาเราจะไปปลุกพันช่วยแล้วก็าปฏิบัติได้หรือไม่ได้นี่มันเรื่องของเขานี่มันก็ของไม่ยากถ้ามีปัญญาเข้ามาพิจารณาและเมตตามันก็ไม่สลายตัวมันโตตัวมันเต็มมันอิ่มบริบูรณ์ใช้ปัญญาตัวเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทสําหรับอุมเบกขาบารบมีตัวนี้ขั้นสูง อุมเบกขานี่แปลวความวางเฉยต้องใช้เป็นสังขารูปเกขา่านคือ <c oughs> วางเฉยในสังขารคือร่างกายมันจะเป็นอะไรก็ช่างหองมันโลกทั้งโลกทรัพย์สินนั่นหลายมันจะเป็นอะไรก็ช่างของมันร่างกายมันป่วยจะตายมีทุกขเวทนาสาหัสเราเป็นสาวอกพรองค์สมเด็จพระสรงเสวัตรจะไปแยแสยอะไรกับมัน <c oughs> เชีงมันมันอยากป่วยเชิญมันป่วยไปมันอยากตายเชิญมันตายไปตัดตัวนี้ได้มันก็มีความสุขเราเฉยก็ไว้เพื่อเรารู้อยู่แล้วว่าแต่าภาพแรงกายหรือว่าขันห้านี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีเราปัญญาเขาใช่อย่างนี้บรรดาท่านพระตุภริษัท ไว่าถ้าเราใช้กันให้ถูกเส่อย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะไม่ถูกเม่อใช้ถูกแล้วมันก็มีความสุขความสุขมันมีตรงไหนอันนี้จะอธิบายให้ฟังตัวอย่างมื่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงราชนอยู่ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูพระองค์ทรงทราบชัด ว่าสาวกของค์สมเด็จพระทรงสมบัตมีนามพระสัชชิซึเบลหันสมัยแรกสุดกำลังป่วยไข้ไม่สบายในเวลาเดียวกันนั้นเององค์สมเด็จพระจอมไตรประทับอยู่มีพระธรรมกราบทูลว่าพระสัชิเวลานี้ป่วยหนักมีทุกขเวทน,นาเมากพระอสาัาชิขอร้องให้องค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคไปชันแดงไปโปรด พระพุทธเจ้าก็ไปเวลาที่พระพุทธเจ้าสเสด็จถึงและพระสัจจิกราบทูลถามพระองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีแล้วนี้พระคุณเจ้าขา้าเข้าใจว่าจะสิ้นความดีเสร็จแล้วองค์สมเด็จพระบาทิี่แก้วถามว่ามันเป็นยังไงอัตัจจิอาตัจิก็ทูลตอบว่าเวลานี้ทุกเวทนามันครอบงำข้าพระพุทธเจ้าจัด องสมเด็จพระทรงสวัสดิ์จึงได้ถามว่าอาัศชิเธอระงับกายสังขารไม่อยู่หรือท่านพระอัศชิก็ตอบว่าไม่อยู่พระเจ้าข่ะ <c oughs> สมเด็จพระบระมศาสดาจึงได้ตรัสถามว่าอาัศชิเธอเห็นว่าขันาห้าที่ว่ารูปเปทน,นาสัญญาสังขารไม่ยานเป็นของเธอหรือพระอัศชิก็กราบทูลว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ หรือว่าเธอเห็นว่าลูปไปธนาสัญญาขข่งขันทางดิญญามันเป็นเธอ่าสัีิก็ต่อทูลตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาเสานาจึงได้ตัดว่าอาสชัชชิที่เธอป่วยในคราวนี้ความจริงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสเพราะอาสัชชิก,ก็กราบทูลว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีไว้คงจะสลายตัวเส็จแล้วองสมเด็จพระบัคีแก้วจึงได้ทรงตรัสถามแบบนั้น เมื่อพระพชิตจัดททนทานทนตอบองค์สมเด็จพระพิชิตธรมานแล้วองค์สมเด็จพระบาทที่แก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาแต่ว่าสัจจีความดีของเธอยังไม่สิ้นไปความดีของเธอยังทรงอยู่เธอยังรักษาความดีไม่ได้เป็นปกติความดีใดๆที่เ,เธอเคยได้จากคาสอนของตถาคตไวเสียงนั้นยังครบวนบริบูรณ์ เพราะเธอ,อยังมองว่ายังมีความเห็นว่าอัตภาพร่างกายคือขน 5, ันห้าแด้กระรูปเวทนาสัญญาสังขารมิญญาอันไม่ใช่เธอไม่ใช่ของเธอเธอยังไม่มีันกันห้าขันห้าไม่มีในเธอฉะนั้นความดีข้อน,นี้ยังปรากฏนรบรรดาท่านพระบ,บริษิทต,ตัวนี้เขาเรียกว่าสังขารปิธาย,ยานคือมียานเป็นเครื่องวางเฉยในทั้งขางคือขันห้าไม่ใช่ร่างกาย ที่เราเรียกกันว่าบุตรขาบารมีถ้าเราทรงได้เพียงนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททังหลายขึ้นชื่อว่าความดีของท่านทั้งหลายจะไม่หมดไปทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านทั้งหลายยังทรงความดีตามที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนดาสัมมาสัพพุทธเจ้าสอนไว้เป็นอันว่าท่านทั้งหลายมีปัญญาครบถ้วนเต็มครบถ้วนบริบูรณ์คือว่ามีปัญญาเต็มมีบาร,รมีในด้านนี้เต็ม ถ้าบัญญาบาร,รมีเต็มถ้าบาร,รมีเดียวบรรมาท่านพระธบริษัทบาร,รมีอื่นก็เต็มไปด้วยช่วยให้เราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์มีได้ความสุขกล่าวคือเข้าถึงอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าเข้าถึงพระนิพพานอรรมนาท่านพระธบริษัททุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลโทราบว่าบรามีสิบราการในองค์สมเด็จพระทศพลกล่าวมาแล้วชั้นใดอาตมาพูดจบแล้วในด้านปัญญาบรารมีก็ขอ,อยุดยุติเรื่องบรารมีไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพู้ธำริสัผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี